โอ๊ย เออ
มา
คนเบิ่งเหมือนหรอไหม คนเบิ่งไลฟ์สดเหมือนหรอ
พี่หนุ้ยอันเขาจะเขาบ่มีสอนมันเขาใส่มือยุบกิน
เออ
เขาบอกเอาสอน
เอาเขาบอกซ่อนให้ป่ะโอ้ตะเลือตนเนี่ย
เบิ่งในคลิปเขาเลย
ผู้หญิง
หน่อยมี2 XL บ่
XL ได้ไหมพ่อ
พ่อใส่เองบ่
แชมป์โคราชนะ
XL ได้อยู่ดิแต่ผมใส่2 XL
อ้าวกินข้าวแรกไปทั้งคน
ตกใจ เราจะตามกันไป
คุณเราจะตามกันไปเราได้คลิปบัดนี้เขามาตามยายไล่บัดนี้เขาหลังจากที่เขาตามอุ๋งอิ๋งแล้วเขามาตามยายไล่
มือถามเบิ่งรับเพื่อนโชว์บ่นี่
ไปนอนซะ
โอ้
อันนี้ก็มาบ้านที่บ่มาก็ยังได้มา
มามามา
แต่ว่าสิบ่มาเพิ่นก็สิมา
มาคือเก่ามาคือเก่า นางเอกป้อมแปม
นางเอกไหมนางเอกไหม
ป้อมแปมบ่ทันมาซื่อ
เอออืม
ๆกินนี่น้ำบ่อาบนี่ไกลๆกูคุยไกลกูไร
แล้วตัวได้เป็นเสื้อแล้ว
ให้ทางนี้
น้ำบ่อาบยังมายางไก่น้ำเหม็นพอนะ
เออแม่ก็เพิ่นป้อมแปมน้ำบ่อาบย่างไก่กู
ลาอาบตั้งแต่9 โมงเช้า
มึงอย่ามาไก่โอ้ยพุ่นไปพุ่น
เสียอุ้งอิงแถมป๊อปแป๊บ
โอ้ยได้มีน้ำมาใหม่มันอาบแล้ว
อ่ะสองโตกับว่าแถมอีกจักโตนี่บอก
แม่เอาลา
พ่อมาเอาใส่ไงบัดนี้พ่อ
มี XL สีแดง
เออนั่นนี่โอ้ยใส่ XL ใส่ XL XL
แม่ FC พลังเนี่ย
เอาลูกใส่อันนั้นให้แม่นะเอาเซ็ตให้มันพอนั้นนะ
ใส่เสียคำผุนมา
เดี๋ยวครับ
นี่ไหม
ก็ไปสู้ใส่ตัว
มาซื้อเสือซ่อนหน่อยแต่มาใส่เสียคำผุนมา
เนาะแล้วคนมามวนเนาะเห็น
เอ้าไม่หน่อยถุงขยะป่ะนี่เอาไปทิมได้ไหมนี่
แถมป้า
โอ้ยโทษ
ออกมาทำไม
ผู้จัดการ
กระเป๋าตุ๊กตาตัวละ
พอดีเสียเสียเสียนนท์
บอกให้ลงไปเนาะ
มารับเรื่องนั่น
ของหน้าเด้อตัวละ30,000
แม่หน่อยก็สวย
รถอะไรครับ รถบัสคันไหนครับ
เลิกงานมาปั๊บอ้าวเสาไฟหัก
ครับ แล้วบัดนี้นี่
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับผม
เกิดอีหยังเกินบัดนี้โอ้ย
ทำไมอยู่ดีๆหงายท้อง
เจ้าก็บอกว่าเจ้าอีอยู่
กะ
ไม่ได้ซุกนะจ้าไม่มีหลักฐานจ้า
เออ
ผมเห็นอยู่ผมเห็นพอยุทธทีมไหม
เออพออยู่ทีม
อยากไงมากเลยอ่ะคุณพ่อ
ที่ได้อาบมื้อนี้แล้วน้
น้ำก็ที่ได้อาบกับเบื้อนี่ละบัดนี้
แห้งก็อยากอาบน้ำอยู่แห้งมาทำแบบนี้
ำเอาไปคุยไว้ใครไปคุยกับเพิ่น
เอ้ย
บอกว่าตลกขึ้น3 ทุ่ม สิมาเฝ้า
สิมาตลกอย่างเขาเป็นนางเอก
เปิดแป๊บเดียวเมื่อกี้ขาชี้ฟ้า
พี่บอกว่าตลกขึ้น3 ทุ่ม สิมาเฝ้าอีหยังมาแก่ ที่ก็ตินา
นางเอกยังไงมัน เขียว
บ่เคียมให้เนาะกระดูกกระดิ
มาขนาดรักฐานไม่รู้เลย
โอ้ยหงายท้องสี่ขาสี่ขาปางงัก
มีไหม
ผู้ใดมีหลักฐานเอามาให้หนู
มีไหม
มีบ่หลักฐานว่าผู้ใดเฮ็ดเนาะ
จ่ายเลย2,000เมื่อกี้ถ้ามีหลักฐาน
เอา
มีหลักฐานจ่ายเลย2,000อ่ะ
ขาให้มืออะ
นั่นมัน
เอา ของปลอม
แต่นมเอื่อยได้เอื่อยแห้งว่ามีบ่ลูก
ของปลอม
โอ้ที่รู้ๆน่ะเจ๊
บ่มีไหนเขาป่วยมากแค่จะมาจับฟองน้ำมันจะยุบ
ครับนี่ครับผมตัวสีขาว
แม่แม่
รถไปเกี่ยว
บ่เก็บสตูมาเอื่อยนมปลอมเด้อเบิ่ง
บ่เก็บตอน บ่เก็บตอนนี้เลยเห็นบ่
โทรศัพท์ให้แม่เลยมึงฟังนี่มืดมาก
มันจอยลงเลยนิดหน่อย เธอไม่กินข้าวใช่ไหมเธอเลยผอม ดาบเธอเริ่มรีบแล้ว
เขาลดหุ่น
ขอเพียงทางดาบ
โอ้ย
ไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้เลยเมื่อกี้คนนี้ถ่ายไม่ทัน
บ่มีผู้ใดถ่ายทันจักคน
บ่แม่นดอก
แถลงข่าวด่วนเลย
แม่หน่อยแล้วสินั่งน้ำนั่งลง
บ่กล้านั่งเก้าอี้เลยบัดนี้ ภาวะ
เขาว่าล่ะบูจะคว่ำมังงันล่ะถือว่าอยู่ จะมาหลับบูจะคว่ำ เหตุขีด
มีเงินสดว่าเลยจะไหน
เล่าเรื่องเจอเสื้อขาว
เออเจอเสื้อขาวเลย
อะไรเสื้อขาวอะไรเออเขาอยากฟังมากเลย
อีหน่อยๆมันเห็นข่อยบ่เห็น
เนี่ยเนี่ยพี่เล่ตั้งกล้องอีน้อยๆมันเห็นพี่เล่ตั้งกล้องแล้วแล้วมันจิเมาแล้ว
แมน บ่อันในไหลน้องก็เลยมันน้องตาเหลือกตกใจนะเขาเจ้าก็เลยโทรเขามาถามว่าน้องเป็นหยังเสีย
เออเออเห็นคอมเมนต์อยู่ตอนไลฟ์สด
ก็บ่รู้อันจี้ก็ตกใจนะที่นี่เธอเห็นเธอเป็นหยังก็เลยวางสีนะเธอเป็นหยังนะตกใจเหือกมากจังสีนะก็ลากหัน
ตกอยู่ใส่
เอาอีหลีอะ
อยู่ไหน
เห็นอยู่ใส่ลูก
คนใส่เสื้อสีขาว
คนใส่เสื้อสีคือผู้หญิงผู้ชาย
ตามั่วหรืออีหยังกับบ่ฮู้ล่ะมันเป็นกระจกแม่กระจกตั้งอยู่หม้องนี้
เออ
กระจกตั้งแล้วทีนี้ล่ะก็มือตาขึ้นนะพี่จี้บอกให้มื่นมื่นแล้วว่าทีนี้ล่ะว่าสิเว้าอยู่ว่าผู้ใดนึกว่าแต่พี่
โอ้ยแม่ บี
นึกว่าแต่พี่อันบิวตี้มานั่นนะมาเปิดเต้น
อะไรลูกน้ำมาเปิดเต้น
แม่ล่ะนึกว่าแต่พี่บิวตี้นะมาเปิดเต้น แต่ว่าน่ะบ่มีขาเห็นแต่มันเป็นคนใส่เสื้อสีขาว
เห็นแต่หัว
กลางหัว
นี่หยัง
อยู่เต้นบ่
แม่
วันไหน
ก็เลยคนลุก
แต่งหน้า
สักพักให้บอส
มันบ่จ้ะ
ห้องคืนน่ะ
เพราะว่า เบื้องไลฟ์สดอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดอยู่
ให้บอสจี้ห้องคืนน่ะไฟดับกำลังนั่งบอกกันเอาเธอเห็นอีหลีบอสเธอเห็นไฟดับปุ๊บลง
มือวานนี่เขา
แล้วก็ติด
เพราะว่าเล่นยวน
ห้องน้านี่
อยู่อำเภอเพ็ญ
เป็นคือลูกคน
หนูอยากลงอยากรู้ว่ามองหันเขาอัน
เป็นผู้หญิงบ่หมายถึงว่าเห็นเป็นคล้ายๆผู้หญิง
เขาฟังอย่าง
คล้ายๆก็พี่คือพี่บิวตี้นี่แต่บนแนมบ่เห็นหน้าเราชัดดอก
พี่บิวตี้ไม่ได้ใส่ชุดสีขาวเมื่อวานหนูใส่สี
มันมาอย่างไงมันมาด้านหน้า
เขียว
บ่คือมองที่ลานั่งแต่งหน้าน่ะข้างหลังเนี่ยมันสิเป็นผ้าเต็นท์แม่นบ่แต่ว่าพี่หมอนว่ามันบ่มีไผนั่งอยู่หันบ่มีไผเปิดเต้นเนี่ยถามพี่หมอนแล้ว
เห็นแต่ตรงนี้
เออเห็นแต่หมองนี่
ขาไม่เห็น
บ่เห็น
เห็นแต่
เพราะว่าเห็นแป๊บเดียวไงคะ
เห็นแป๊บเดียวแวบแป๊บเดียวเห็นในกระจกด้วยนะพ่อ
เห็นในกระจกด้วย
อ๋อ มันไม่ได้เห็น เราไม่ได้มองเห็น
บ่ได้เห็น
ตอนหน้า
แม่น
แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังหนู
เป็นกระจก
เห็นเป็นกระจก
แต่ที่นี่พี่จีก็ห้องคืนได้นี่ไฟกระดับไปเลย
โลกเอากับไฟดับ
เข้าบรรยากาศเล่นวะ
กำลังนั่งถามน้องกำลังนั่งถามน้องอยู่อ้าวเห็นอีหลีบอกก็เลยว่า
โอ้
เก้า
ที่เรื่องอะไรอีไทย
เก้าอะไร
สรุปแล้วเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เราบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิง
ผมยาวผมสั้น
มันแวบติลูกมันแวบมาติ
มันแวบซื่อๆมันเป็นกระจกแล้วมัน
แวบมาในกระจก
หาคนแม่นแล้วใส่เสื้อสีขาวแต่ขาบ่มีจังซี่
ไม่หน่อยของพ่อมิมเตาง้อยเด้อ500
อันแต่งหน้าอยู่
เมื่อคืนน่ะพี่จี้ถามว่า เอาไฟข้างนอกมันต่อพ่วงกับข้างในบอลน่ะ
เตาง้อยแต่เราเคยส่งมาประจำ
จะทำพี่หมอน่ะ
500คะแนน
ก็เลยว่าที่แรกว่าสิทวงว่าพี่บิวตี้คือมาเฮ็ดอีหยังแนวสินะเปิดอีหยังมาเปิดอีหยังหลังคนแต่งหน้าสิเนี่ย
เปิดหลังกระจกอยู่หลังโลเนาะ
ปกติก็ไม่มีคนเข้าไปอยู่แล้ว
ใช่กระจกหน่อยโอ้ยว่าเราคนลุยเหรอ
มันเป็นห้องส่วนตัวไม่ใช่เหรอ มันเป็นของหนูกับอยู่ที่
บ่ บ่อนมันขนลุกบางทีว่าเห็นเครื่องโตนี่ไหม
กระจกอยู่หลังจี้แล้วน้องก็นั่งอยู่หน้าหนูอย่างเงี้ยนะ
เออ
บอกให้น้องมืดตาขึ้นแต่นั่งเห็นแบบเท่าหนึ่ง
ตกใจไหม
อ้าปากที่หนูสิว่ามันบอกบ่ออก
<laughs>
มันสวยไหมลูก
ก็เลยน้องก็เลยถามเลยว่าพี่จีมีคนเปิดผ้าใบขึ้นบ่ ก็บ่มีเลยล่ะ
บ่มี ถ้าตอนแต่งหน้าจะไม่มีใครกวนอยู่แล้ว
ไม่มี
หมายถึงในเต็นท์เลยเหรอนี่
ในเต็นท์
อยู่ในเต็นท์
มีอยู่
สักพักนั่งถามสักพักไฟดับ
สักพักไฟดับ มึงเข้าบรรยากาศเลย
ไฟดับแบบกระพริบกระพริบแบบติดติดดับดับติดติดดับดับ พี่แองจี้ก็เลยตะโกนออกมาว่าแม่กุ้งแบบปลั๊กไฟหนูเป็นอะไร อันนี้ก็เลยตอบว่า
จริง
โดยที่บ่มีการ
เอาขนลุกเลย
บ่มีการเสียบปลั๊กให้บ่มีการอีหยังให้แล้วมันก็หายเอง
เออ
ไม่ได้แก้ไขอะไรให้มันก็
เพิ่นมา เบิ่งซื่อๆดอก
เพิ่นอยากเห็นนี่แหละ
แองจี้ก็เลยกรี๊ดไปหนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกลุ่ม
อุ๋งอิ๋งบ่กรี๊ดพี่ยังกรี๊ด
มีบ่มีอยากกิน
พี่น้องขายเสียเด้อค่ะทางพี่ขายเสีย
แบบน้ำยัง
พี่น้องขายเสื้อเด้อจ้าเด้อ
กินกิน
เดี๋ยวก็พิมพ์มาอะไรประมาณนี้
นี่แหละตามัวหรือเปล่ากับบ่หัว
ตามัวหรือสาดก่อน